วัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลเจนิฟูดคัพครั้งที่ 1 ที่เชียงใหม่ในครั้งนี้นะครับก็คือว่าผลิตภัณฑ์เจนิฟูดเองเนี่ย
ทีมงานผู้ตัดสินนะครับ อาจารย์ต้องประจำสนามที่ 2
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพนะครับของพี่น้องชาวไทยทุกคน
อาจารย์บาสประจำสนามที่ 1นะครับ
นะครับ จุดประสงค์หลักของบริษัทเราของผลิตภัณฑ์เจนิฟูดก็คืออยากจะให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดี
ทีมงานสนามเนี่ยก็มีอาจารย์เอไปเลยครับอาจารย์เอ อาจารย์นายไปไหนครับอาจารย์นายไปประจำที่สนามหญ้าได้เลยครับ
และการที่มีสุขภาพที่ดีเนี่ยก็ต้องเกิดจาก 1. การที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ 2 ก็คือการที่มีสุขภาพจิตใจ นะครับการที่มีทัศนคติมีความคิดที่ดีมีความสุข นะครับนั้นทางเจนิฟูดเองก็เล็งเห็นว่าการที่จะทำให้เรามีทั้งร่างกายที่แข็งแรงและมีสภาวะจิตใจที่ดีก็คือการเล่นกีฬา นะครับทางเจนิฟูดเองก็ให้การสนับสนุนทางด้านการกีฬามาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุน
สำหรับในคู่สุดท้ายวันนี้นะครับ สันกำแพงจะพบกับ 700ปีครับในรุ่นอายุ 11
ส่วนของไทยพรีเมียร์ลีกหรือสนับสนุนทีมชาติก็ตามนะครับการแข่งขันฟุตบอลเจนิฟูดคัพครั้งที่ 1 เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีอารมณ์แจ่มใสเสริมสร้างมิตรภาพนะครับ รู้จักการทำงานเป็นทีมนะครับก็ขอให้การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ครับขอบคุณครับ